นี่ค่ะดูมะละกอ ถ้าเราจะเป็นเจ้าของก็ได้นะคะ คือว่าเขาจะปลูกให้ที่นี่แล้วเราคอยมาเก็บอย่างเงี้ยเขาคิดต้นละ3,000ค่ะ ต้นละ3,000 บาทนะ
มีชื่อเจ้าของด้วยนะมั้ง
ใช่ แล้วก็ต้นหนึ่งเนี่ยก็จะได้ประมาณ 30 ลูก
เขาจะรับไม่ได้เขาจะรับ
อ๋อเขาเขียนชื่อไว้ของเจ้าของ
ใช่ที่เนี่ยผมว่าจะ
สุโกย
บอกว่าทนละน้อยก็ประมาณเท่าไหร่นะ30 บาท
อืม
30 บาท
ดูดิ โอ้โห ซื้อเป็นต้นก็คุ้มนะเนี่ย <laughs> ดูสิคะอุ้ยมะละกอเขาปลูกเก่งมาก เขาเริ่มปลูกเดือน 4ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นพันธุ์ของเขาเองนะ อันเนี้ย
それ担当くださいนะいや、多分3เมตรไป
โอ้ยเขาปลูกตั้งแต่เดือน 4อ๋อ นี่มีเจ้าของค่ะ เขียนชื่อไว้ สุโกยคนญี่ปุ่นปลูกมะละกอได้เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้รู้สึกประวัติเขาก็เขาคิดเขาวิจัยผสมเองเนาะพันธุ์
ใช่ชื่อของเขาเองนะเป็นอะไร
พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ของเขาเองนะคะ
ที่นี่เป็นอิบาระเนียเป็นนากาชิ
อืมสุโกยถ้าใครที่อยากจะแบบว่าเป็นเจ้าของก็มาติดต่อเขาแล้วเขาก็จะให้เราแบบว่าเออต้นหนึ่งเลยอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะดูแลให้ เราจะมาเก็บเมื่อไหร่เราก็มาเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้สุโกยนะโอ้โหคนญี่ปุ่นปลูกเก่งมากของแม่แหม่มยังไม่สำเร็จเลยอ่ะเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
ちょっとね。
อุ้ยแค่ต้นเขาก็ใหญ่ขนาดนี้เลยอะเนาะสุโกยทำไมเราปลูกยังไม่ได้อย่างเขาเลยอะเขามีปุ๋ยพิเศษอะพ่อ
ใช่
เขามีน้ำมีปุ๋ย ดูขนาดต้นก็รู้แล้วอะ
แม่นวดนวด
โอ้โหสุโกยใหญ่มาก พ่อดูดิ
แม่นวดก็มีปุ๋ยพิเศษนะแม่
โอ้โหที่คนญี่ปุ่นถ่าย
すごい
สุโกย
これ。これでほら。
อยากจะมาเรียนเลยอะสมัครเป็นลูกน้องได้ไหมเนี่ยสุโกยนะ ชอบมากเลยค่ะ ต้นใหญ่มาก รู้ว่าเขามีปุ๋ยพิเศษของเขาด้วยอะ
ใช่
น่าจะอุจจาระ
เดี๋ยวปีหน้านะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มทดลองปลูกใหม่เนาะ ปีนี้แดดของเรามันบังอะไม่ค่อยดี เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ โอเคโอ้นี่ค่ะมะละกอดูดิเขาปลูกด้วยต้นใหญ่มาก นี่700 เยนโอ้พ่อลูกใหญ่มากเลยพ่อ มี500 เยน500 เยนก็ลูกหนึ่งก็150 บาท
โอ้
โอ้แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นมะละกอสุกเลยนะ เขาจะมีมะละกอเขาเหมือนเห็นมีมะละกอสุก
ไม่ใช่แล้วว่าทีเนี้ย
คนนั้นเห็นเพื่อนมาถ่ายรูปอยู่มีนะต้องถามเขาดูสิ
これ青パパイヤじゃなくて熟したのも来るんですか？
อ๋อ แม่เอาลูกไหนดีนะ เอาลูกเป็นแบบว่า แหลมๆดีกว่า ทำส้มตำใช่ ถ้าลูกแหลมๆ เนื้อจะเยอะ โอ้แต่โอ้อันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้ลูกหนึ่งก่อน เอาสักสองลูก มันเก็บได้กลัวเก็บได้ไม่นาน นึกว่าลูกไหนสวยลูก
อันนี้
อันนี้มันอ้วนมันจะไม่ค่อยมีเนื้อลูก ต้องลูกเป็นทรงกระบอกยาวๆนะคะ ทรงกระบอกยาวๆ ทรงกระบอกยาวๆจะมีเนื้อ
ไม่ใช่นะมาม่า
ต้นละนุ่มมือเองอ่ะเป็นได้เจ้าของ
อันนี้ก็ได้เนาะ กลับมาดูมะละกอตัวเองของที่บ้านนะคะ <laughs> ตลกมากเลย เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ค่ะ ย้ายที่ใหม่เนาะ ที่ตรงนี้ไม่ค่อยโดนแดดค่ะ ปีหน้าจะตั้งใจปลูกนะคะ ให้งามกว่าเดิมเลยนะคะ จะย้ายไปกลางๆแดดเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ